วันพุธที่ 22 พฤษภาคม 2556 พ่อครูก็ตื่นแต่เช้าเดินทางไปที่ศรึษะอโศกเพื่อจะไปขอบุญโฮม ในช่วงระหว่างที่เดินทาง ก็มีเวลาพ่อครูก็ดูอ่านเช็คข่าวทางหนังสือพิมพ์ไปด้วย ไปถึงเพื่อนสมณะก็จะมารอเตรียมตัวที่จะขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุกัน
ดูบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะมี เนี่ย
ครับ
ภันเต มีสมณะมารอพ่อครูแล้วก็กราบพระบรมสารีริกธาตุ
เสร็จแล้วก็ไป บิณฑบาตเป็นปกติทุกครั้งวันนั้นก็จะมีชาวที่รักสุขภาพเข้ามาเข้าคอร์สล้างพิษตับกัน บรรยากาศก็ดูอบอุ่นดีทั้งเด็กนักเรียน
วันนั้นรู้สึกว่าจะเกินร้อยนะคนที่มาเนี่ยเยอะใส่บาตรจนโอ้องค์สุดท้ายนี่รับโอ้เยอะเลยนะ
อบอุ่นมากที่นี่ครับ ไปกันคึกคักทั้งเด็กตัวเล็กตัวน้อยก็มากันโยมผู้เฒ่าผู้แก่มากันทั้งหมู่บ้าน
อันนี้ก็ศิษย์เก่านะเนี่ย
เก่า
พอพ่อครูมาขอบุญโฮมทีก็ได้โฮมนี่แหละลูกหลานๆศิษย์เก่า
เนี่ยโฮมตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ไปบิณฑบาตนี่ก็โฮมกันละ
ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นดีแล้วก็
สรุป
ขอบุญโฮมก็คือเนี่ยโฮมลูกหลาน มาทำบุญ เนี่ยอันนี้ก็พันธมิตรที่มา
มาจากขอนแก่นนะคนนี้
เยี่ยมก็มาใส่บาตร พระครูและก็สมณะ บรรยากาศจะอบอุ่นมากนะที่ศรึษะอโศกนี่เพราะว่ามากันทุกฐานะ
หลังจากนั้นก็เป็นรายการขอบุญโฮมจริงๆ คือพ่อครูก็จะเทศน์ ซึ่งคณะที่มาฟัง ก็เป็นชาวที่รักสุขภาพด้วย มีโอกาสได้ทั้งล้างพิษตับ แล้วก็ล้างพิษทั้งทางจิตใจด้วย ทางจิตวิญญาณด้วย
ฟังธรรมพ่อครูก็ยิ้มแย้มนะ ฟังได้ดีนะ ก็รายการขอบุญโฮมประมาณ 45 นาที พ่อครูก็เทศต่ออีกประมาณสักชั่วโมงกว่าๆ ก็รวมเป็น2ชั่วโมงเลย เรียกว่าขอบุญโฮมไปถึงขอบุญเฉยด้วยนะ ครูก็ตั้งนะ
<laughs> บรรยากาศได้ อบอุ่นกันนะเต็มที่ หลังจากเทศจบแล้ว ก็คณะพวกศิษย์เก่าก็จะมาถวาย
คุณเขียนมาคุณจะตั้งกี่ชื่อก็เขียนมา
เงิน พ่อครูก็รับ
เดี๋ยวก็มาโหวต
พอดีมี ญาติธรรมใหม่คนหนึ่ง น่าจะเป็นผู้ที่มาเข้าคอร์สสุขภาพนี่แหละเขาเอาเงินมาถวาย พ่อครูก็รับเสร็จแล้วก็บอกคืน นะอธิบายว่าคุณยังเป็นคนใหม่อยู่
หรืออ่านหนังสือ7 เล่ม
ตามระเบียบของเราจะต้องมาคบคุ้นกันอย่างน้อยก็มาวัด7ครั้ง
หรือฟังเทป 70 นี่คือกติกา
แต่จริงๆก็คือเจตนาให้
จะบริจาค
มาคบคุ้น
เงินได้
มาทำความเข้าใจกันก่อน รู้จักเราดีมากพอก่อนแล้วก็ทำบุญ
เดี๋ยวคืน
ผมยังคิดไม่ทันเลย
เรียกว่าเป็นพิเศษ
โอ้พระครูนี่สังเกตเห็นปุ๊บแล้วก็ บอกเลย
ยืนยันเลยว่าพ่อครูเนี่ยไม่ได้รับเงินแบบบริจาคอะไรแบบเยอะแยะ
ไม่ได้รับหมดไม่รับทั่วไป
แต่คัดเฉพาะจริงๆที่ศรัทธาแล้วก็ขอบคุณให้พวกเรานะ
2 นาทีจะหมด 2 นาทีจะหมดแล้วนะ
เสร็จจากเทศขอบุญโฮมเสร็จ ปกติก็จะมีการให้ตั้งชื่อ จริงๆรายการเทศของพระครูทุกครั้ง เราก็จะตั้งชื่อกัน
ก็เพื่อให้เวลาเราค้น ว่าพระครูเทศวันนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ย การตั้งชื่อก็ทำให้เราค้นหาได้ง่ายนะ แล้วก็ทำให้ลูกๆตื่นเต้นไปด้วยนะครับ คือเวลาเราตั้งชื่อแล้วก็ส่งให้พ่อครูเนี่ยนะ ก็จะคอยลุ้นว่า เอ๊ะ ชื่อใครจะได้รับเลือกเลยนะ ก็โหวตกันนะ
ครับ
ทำให้เราตั้งใจฟังการตั้งชื่อเนี่ย มันได้สรุปเนื้อหาทั้งหมดเนี่ย พ่อครูเทศเนี่ย 2 ชั่วโมงเนี่ย ให้ย่อเพียง ไม่ถึงบรรทัด
ครับ
มันก็ทำให้เราตั้งใจฟังเทศดีเหมือนกันนะครับ ครูดูมีฉันทะมากเลยนะครับ เวลาโหวตชื่อเนี่ยนะ
ดูท่านเหมือนสนุกสนุก ที่พวกเรามาให้ความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือร่วมมือคิดอย่างเงี้ย
พ่อครูเป็นนักจัดรายการด้วยทางทีวีมาก่อน นี่โหวตก็ยกมือกันนะ ยกได้ครั้งเดียวนะ
พุทธ
นี่ก็เป็นกิจกรรมที่โฮมกันอีกอันเหมือนกัน
แบบพิสดาร โรธแบบพุทธ วิโมกข์แบบพิสดาร นะ9 คะแนนอ้าว
เสร็จจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่สวนซำตะโตง แล้วก็ไปดู สวน ซึ่งผมเองไม่ได้ไปที่นั่นมานานแล้วคิดว่าน่าจะเป็น10 ปีแล้ว ดูสภาพโอ้โหต้นไม้เติบโตผลไม้ออกดก เต็มไปหมดเลย
เมื่อก่อนพวกเนี้ยยังไม่โตนะเงาะหรืออะไรเงี้ยผมมาดูมีแต่มะปรางนิดหน่อยตอนนี้โอ้โห เงาะนี่ดกมากจนกิ่งเนี่ยมันต่ำติดดินเลยนะ
นี่ทุเรียนโอ้โหเต็มต้น้อย่างกับมะม่วง
โอ
<laughs> ก็พิสูจน์ว่าลูกๆที่นำธรรมะไปปฏิบัติแล้วเราก็ไม่ใช่แต่ไปนั่งหลับตาสมาธินะก็มาเอาธรรมะเนี่ยมาปฏิบัติ ในเรื่องของการกสิกรรม เราก็สามารถทำให้ได้จนเกิดผลผลิตอย่างที่เห็นเนี่ย
มันก็เรียกว่าผลผลิตของเราเนี่ย เรียกว่าคนที่รวยแบบมีเงินเป็นร้อยล้านเนี่ย ก็ซื้อผักผลไม้ไร้สารพิษเนี่ยกินไม่ได้นะแต่พวกเราคนจนนะแต่ว่าจนมหัศจรรย์นะเรารู้จักวิธีพลิกฟื้นแผ่นดินเนี่ยจากแห้งแล้งคนกินดินเนี่ยมาสู่ดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ปลูกอะไรก็โอ้โหดกงามนะเงาะทุเรียนมังคุดนะละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอนะ
ครับ
เราเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยกินกันไม่หวาดไม่ไหวเก็บไม่ทันจนหล่นอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่าเราทำกันจนเนี่ยคนมีคุณนะบุญมีค้ำ กิจกรรมก็เลยมีผลเจริญนะที่ศรึษะอโศกเชิญไปพิสูจน์ได้